สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ประสบปัญหาฟิวส์ที่จุดบุหรี่ขาดนะครับ เนื่องจากว่าวัน เดือน2 สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ ผม ทำการ ใช้สว่านนะฮะใช้สว่านโรตารี่ตัวใหญ่นะครับมาเสียบ ผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เนี่ยผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แล้วก็กดสว่านปื๊ดเดียวครับฟิวส์ขาดเลย แปลงไฟเป็น220ไปเจาะพุกที่ผนังบ้านนะติดตั้งเบรกเกอร์ไฟเนื่องจากว่าเรา สับเบรกเกอร์ไฟลงแล้ว มันไม่มีไฟฟ้าใช้เนาะเราก็เลยต้อง คิดได้ว่าจะมาใช้ไฟรถเนี่ยเสียบสว่านผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ กดปื๊ดแรก สว่าน ใหญ่นะตัวสามารถแยกปูนได้อะ ปรากฏว่าฟิวส์ขาดเลยครับ คือผมมาค้นหาฟิวส์ อยู่ตรงช่องฟิวส์ตรงนี้นะครับเป็นรุ่นนี้นะ Suzuki Carry นะครับตัวใหม่นะ ตัวนี้เลย Suzuki Carry ตัวนี้เลยครับ หาฟิวส์ไม่เจอ นี่เลยมาค้นดูกล่องฟิวส์ ก็เจอฟิวส์อยู่ตรงนี้นี่ถอดสายแบต main ออกแล้วฮะแล้วก็นี่ไม่รู้ว่าจะมีปัญหา เกี่ยวผลกระทบเกี่ยวกับเรื่อง กล่อง ควบคุมอะไรเขาหรือเปล่านะ พอถอดแบตออก ไล่เช็ค ดูทุกตัวแล้วไม่มีตัวขาดเลยตรงนี้ เลยทีนี้ก็เลย รื้อคอนโซลออกแทบหมดเลย หาฟิวส์ฮะรื้อ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ดูในคู่มือแล้วก็ ไม่เข้าใจ ปรากฏว่า ไล่สายนะฮะไล่สายจาก ที่จุดบุหรี่ เพราะไฟวิทยุก็ไม่ติดนะ ไฟที่จุดบุหรี่ก็ไม่ติดแต่ไฟอย่างอื่นติดหมด ผมก็รื้อชุดนี้เพิ่งประกอบเข้าไป รื้อช่องนี้ออกรื้อช่องนี้ออก แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูเพราะว่ามันขลุกขลักนะ ทีนี้ก็ไล่สายมาสายมันจะ สายที่จุดบุหรี่กับนี่มันจะมัดรวมกันมาโซนนี้ แล้วก็มาทางด้านข้างนี่ผมก็เลยมารื้อตรงนี้อีกทีหนึ่ง ปรากฏว่ากล่องฟิวจะอยู่ด้านในนี้นะเห็นไหม กล่อง แกะตัวนี้ดูแล้วก็ไม่ใช่ เป็นกล่องตัวนี้นะครับกล่องตัวดำนี้ มาสำหรับ Suzuki Carry ตัวใหม่นะครับ